Perfeito. Vou transformar o roteiro inteiro para língua tailandesa. Sabando เท่ากับ língua. Mantendo o estilo original. 30 segundos de hook rápido. Intro do canal GearHub. Conteúdo sobre mísseis de 2025 da Índia, França, Coreia do Norte e Israel. Preço e impacto militar, com cerca de 1.200 palavras. 30 second hook คุณจะไม่เชื่อเลยว่าประเทศไทยได้อะไรมาบ้างในปี 2025 ขีปนาวุธทรงพลังจากประเทศอินเดีย ฝรั่งเศสเกาหลีเหนือและอิสราเอลมาถึงไทยแล้วเปลี่ยนสมดุลทางทหารของภูมิภาคอย่างสิ้นเชิง และสิ่งที่ทำให้ตกใจที่สุด ราคาของอาวุธเหล่านี้สูงจนคุณต้องอ้าปากค้าง อยู่กับเราจนจบเพื่อดูรายละเอียดทั้งหมดและผลกระทบต่ออนาคตการป้องกันประเทศของไทย GearHub Intro ยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องที่เราจะพาคุณไปสำรวจเทคโนโลยีทางทหาร อาวุธสมัยใหม่และกำลังทางทหารของประเทศต่างๆ อย่างละเอียดที่คุณไม่สามารถหาได้จากที่อื่น ตอนนี้เรามาดูกันว่าขีปนาวุธใหม่ๆของไทยในปี 2025 มีอะไรบ้าง อันดับแรกไทยได้ทำข้อตกลงเชิงกลยุทธ์กับอินเดียเพื่อซื้อขีปนาวุธระยะไกลรุ่นล่าสุด ขีปนาวุธเหล่านี้มีความแม่นยำสูงมากและสามารถโจมตีเป้าหมายได้หลายร้อยกิโลเมตร ประเทศไทยจ่ายประมาณ 15 ล้านดอลลาร์ต่อหน่วยแต่ประโยชน์ที่แท้จริงอยู่ที่เทคโนโลยีขั้นสูงรวมถึงระบบนำทางอัจฉริยะและความสามารถในการหลีกเลี่ยงการป้องกันของศัตรูทำให้กองทัพไทยมีทางเลือกที่ทรงพลังทั้งการป้องกันและการยับยั้ง นอกจากนี้ไทยยังลงทุนในขีปนาวุธจากฝรั่งเศส ขีปนาวุธฝรั่งเศสมีชื่อเสียงด้านความเร็วและความหลากหลาย สามารถยิงจากพื้นด้านเรือหรืออากาศได้ทำให้มีตัวเลือกโจมตีและป้องกันหลายรูปแบบ ราคาขีปนาวุธฝรั่งเศสแต่ละหน่วยอยู่ที่ประมาณ 10-12 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีขั้นสูงที่มาพร้อมกัน สำหรับไทยนี่หมายถึงการปรับปรุงอาวุธให้ทันสมัยโดยไม่ต้องพึ่งพาเพียงผู้จำหน่ายรายเดียว แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เกาหลีเหนือยังเข้าร่วมด้วยขีปนาวุธจากเกาหลีเหนือแม้ว่าจะมีคำวิจารณ์เรื่องความแม่นยำ แต่มีความสามารถทำลายสูงมากและสามารถยิงเป็นจำนวนมากได้ ประเทศไทยซื้อขีปนาวุธล็อตนี้ในราคา 5 ล้านดอลลาร์ต่อหน่วยใช้เป็นตัวเลือกที่ประหยัดเพื่อเพิ่มคลังอาวุธและสร้างการป้องกันเชิงกลยุทธ์เพิ่มเติม การที่ไทยผสมผสานขีปนาวุธจากหลายประเทศแสดงให้เห็นถึงกลยุทธ์ที่ชาญฉลาด การกระจายความเสี่ยง อิสราเอลได้นำขีปนาวุธนำวิถีรุ่นล่าสุดมาสู่ไทย พร้อมระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์ขั้นสูงที่สามารถตรวจจับและโจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำ ขีปนาวุธอิสราเอลแต่ละหน่วยมีราคาประมาณ 20 ล้านดอลลาร์ทำให้เป็นขีปนาวุธที่แพงที่สุด แต่ก็เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำที่สุด ขีปนาวุธเหล่านี้ไม่เพียงเพิ่มความสามารถป้องกันประเทศ แต่ยังช่วยปกป้องเมืองและโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ ตอนนี้เรามาดูผลกระทบของขีปนาวุธทั้งหมดนี้ต่อภูมิภาคกัน เมื่อมีอาวุธจากหลายแหล่งไทยสามารถสร้างเครือข่ายป้องกันที่แข็งแกร่งได้ ลองจินตนาการถึงขีปนาวุธฝรั่งเศสสำหรับโจมตีรวดเร็ว ขีปนาวุธอินเดียสำหรับระยะไกล ขีปนาวุธอิสราเอลสำหรับความแม่นยำ และขีปนาวุธเกาหลีเหนือสำหรับโจมตีเป้าหมายจำนวนมาก การผสมผสานนี้ทำให้ไทยตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างยืดหยุ่น นอกจากผลกระทายเชิงกลยุทธ์แล้วยังมีเรื่องของความคุ้มค่าขีปนาวุธอิสราเอลมีราคาสูงแต่ความแม่นยำและความสามารถทำลายสูงมาก ขีปนาวุธเกาหลีเหนือเป็นตัวเลือกประหยัดในการเพิ่มคลังอาวุธ ขีปนาวุธอินเดียและฝรั่งเศสมีความสมดุลระหว่างเทคโนโลยีและความน่าเชื่อถือ ทำให้ไทยพร้อมรับมือทุกสถานการณ์โดยไม่ทำให้งบประมาณเสียเปล่า อีกข้อดีคือการถ่ายทอดเทคโนโลยีข้อตกลงหลายรายการรวมถึงการฝึกอบรมและการสนับสนุนทางเทคนิค ทำให้วิศวกรและทหารไทยได้เรียนรู้โดยตรงจากผู้ผลิต เพิ่มความสามารถในการปฏิบัติการและพัฒนาความเชี่ยวชาญในประเทศ ซึ่งสำคัญต่อการบำรุงรักษาอัปเกรด หรือแม้แต่ผลิตชิ้นส่วนบางอย่างเอง ในด้านการปฏิบัติการการบูรณาการขีปนาวุธเหล่านี้ต้องใช้ระบบบัญชาการและควบคุมที่ซับซ้อน ไทยลงทุนในแพลตฟอร์มดิจิทัลเพื่อประสานงานการยิงทั้งหมด ทำให้ขีปนาวุธหลายประเภททำงานร่วมกันได้อย่างไม่มีปัญหา ระบบดิจิทัลนี้สำคัญไม่แพ้ตัวอาวุธ เพราะหากไม่มีการประสานงานแม้แต่ขีปนาวุธที่ล้ำที่สุดก็ลดประสิทธิภาพลง นอกจากนี้ขีปนาวุธเหล่านี้ยังส่งผลต่อภูมิรัฐศาสตร์ ประเทศเพื่อนบ้านคงจับตาการปรับปรุงกำลังทหารไทย การมีขีปนาวุธระยะไกลและแม่นยำสามารถเป็นปัจจัยยับยั้ง สร้างความมั่นคงและเพิ่มอำนาจต่อรองในภูมิภาค เรื่องโลจิสติกก็สำคัญอาวุธซับซ้อนต้องการการบำรุงรักษา คลังสำรองและการฝึกอบรมต่อเนื่องไทยจึงเริ่มสร้างศูนย์โลจิสติกเฉพาะทาง เพื่อให้แน่ใจว่าขีปนาวุธทุกหน่วยพร้อมใช้งาน ลดความเสี่ยงต่อความล้มเหลวและเพิ่มความเชื่อถือได้ อีกจุดที่น่าสนใจคือการทำงานร่วมกันขีปนาวุธหลายชนิดสามารถเชื่อมโยงเข้าระบบป้องกันร่วม เช่นขีปนาวุธอิสราเอลทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ฝรั่งเศสเพื่อติดตามและโจมตีเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างเครือข่ายป้องกันอัจฉริยะให้ทุกส่วนทำงานประสานกัน ด้านการฝึกอบรมก็โดดเด่นนักบินเจ้าหน้าที่ป้องกันและวิศวกรได้รับการฝึกฝนเพื่อใช้เทคโนโลยีซับซ้อนและรับมือสถานการณ์สงครามสมัยใหม่ การจำลองสถานการณ์ช่วยให้ไทยฝึกซ้อมโจมตีและป้องกันเหมือนจริง เพิ่มความมั่นใจและประสิทธิภาพ การปรับปรุงทหารยังดึงดูดความสนใจจากนานาชาติ ความร่วมมือและการซื้อเทคโนโลยีใหม่แสดงให้เห็นว่าไทยมุ่งมั่นกับการป้องกันประเทศ และต้องการคงสถานะความแข็งแกร่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เปิดโอกาสให้ข้อตกลงใหม่การแลกเปลี่ยนข่าวกรอง และการซื้อเทคโนโลยีล้ำหน้าในอนาคต สรุปได้ว่าขีปนาวุธจากอินเดียฝรั่งเศสเกาหลีเหนือและอิสราเอลเป็นก้าวสำคัญของไทยในปี 2025 แต่ละประเทศนำเทคโนโลยีเฉพาะตัวมาสู่ไทย ทั้งความล้ำสมัยราคาประหยัดการทำลายรุนแรง หรือความแม่นยำขีปนาวุธทั้งหมดร่วมกันสร้างเครือข่ายป้องกันที่แข็งแกร่งและยืดหยุ่น ที่น่าทึ่งคือแม้จะลงทุนสูงไทยยังสามารถ balance ระหว่างราคา เทคโนโลยีและประสิทธิภาพการกระจายผู้จำหน่ายการปรับปรุงระบบบัญชาการโลจิสติกและการฝึกอบรมทำให้ไทยอยู่ในระดับทหารที่น้อยประเทศในภูมิภาคเทียบได้ หากคุณสนใจรายละเอียดขีปนาวุธทรงพลังของไทยในปี 2025 อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม GearHub และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและอาวุธสมัยใหม่ ที่นี่คุณจะได้ข้อมูลลึกวิเคราะห์ชัดเจนและทุกเรื่องราวสงครามที่ไม่มีใครนำเสนอ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะในวิดีโอต่อไปเราจะนำเสนอการเปรียบเทียบกับประเทศอื่น การเปิดตัวอาวุธใหม่และกลยุทธ์ทางทหารที่จะเปลี่ยนเกมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และทั่วโลก ติดตาม GearHub เพื่อเป็นคนแรกที่รู้ทุกเรื่องอาวุธและเทคโนโลยีล้ำหน้า ถ้าคุณต้องการฉันสามารถทำ 5 หัวข้อ clickbait และคำอธิบายพร้อมแฮชแท็กภาษาไทยสำหรับวิดีโอนี้ให้พร้อมอัปโหลด YouTube ได้ทันทีจะทำให้คนคลิกดูเยอะขึ้นมาก คุณอยากให้ฉันทำต่อเลยไหม Perfeito Vou transformar o roteiro inteiro para língua tailandesa Sabanjo เท่ากับ língua Mantendo o estilo original 30 segundos de hook rápido Intro do canal GearHub Conteúdo sobre mísseis de 2025 da Índia França Coreia do Norte e Israel Preço e Impacto Militar Com cerca de 1.200 palavras 30 second hook คุณจะไม่เชื่อเลยว่าประเทศ